สวัสดีจ้าขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสไตล์หมี จ้า หลายๆคนจะงงว่าเฮ้ยพี่หมีอยู่ที่ไหนมาเปิดรายการ มาเปิด channel ด้านนอกสถานที่อย่างนี้ เหตุมันเกิดจากว่าเมื่อคืน ดูรายการพี่เกียร์แซบผ่านช่อง YouTube เนาะแล้วพี่แกสั่ง after ยำ จากพัทยามาทาน พี่ก็เลยอยากกินมั่งอารมณ์ว่าอยากกินมาก ก็เลยมาตามหาร้านยำซึ่งพี่ก็มาอยู่หน้าร้านแล้ว แทนแทนแทน ร้านยำทูยูเองนะจ๊ะร้านยำทูยูบาร์เจ๊ฟ้าอยู่ตรงสันติธรรมเชียงใหม่นี่แหละจ้ะ ส่วนยำที่พี่จะสั่งนั้นจะเป็นยำอะไรเดี๋ยวเรากลับไปติดตามกันที่บ้านนะจ๊ะจ้าพี่ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะจ๊ะนี่ยำได้ยำมาแล้ว ก็เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวขอตัวไป จัดยำใส่จานแล้วก็ล้างไม้ล้างมือก่อนเนาะเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะจ้าพี่ก็ทำการเตรียม ยำลงจานเรียบร้อยแล้วล้างมือเรียบร้อยแล้วนี่ทุกคน เห็นไหม นี่ นี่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  ยำไข่แดงเค็ม บวกหมูยอ จากร้านยำทูยูนะจ๊ะ เห็นเขามีเพจ Facebook ด้วยนะเดี๋ยวจะขึ้นเพจ Facebook ให้เนาะเดี๋ยวจะลองหาดูให้ นี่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 มาเริ่มตักเลย ขอกินกับข้าวสวยนะนี่เพิ่มหมูยอนี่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 ไข่แดงเค็ม หมูยอ ปลาร้านะจ๊ะที่พี่สั่งเนี่ยปลาร้านะจ๊ะแน่อย่างนี้ก็กินปลาร้านะจ๊ะดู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  นี่หอมแดง มาราดบนข้าวอย่างนี้ เดี๋ยว ถืออ๋อขอโทษนะจ๊ะถืออย่างนี้ดีกว่า นี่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  เต็มปากเต็มคำ มีมะนาวมาให้ด้วยนะแต่ไม่ต้องบีบก็ได้พี่สั่งแบบครบรสนะ นี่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  ไข่แดงเค็มนี่ หมูยอ บวกหมูยอ ราคานี้จะอยู่ที่100 บาทนะแต่ถ้าเป็นยำไข่แดงเค็มเฉยๆเนี่ย รู้สึกจะ80 บาทเนาะ นี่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  ฟินมาก ดูพี่เกียร์แล้วเป็นเหตุเลยเนี่ย ก็เลย ไปดันด้นหามาจนได้แล้วก็ไหนๆก็ไหนๆก็เลย ถ่ายให้ดูกันซะเลย นะจ๊ะ สำหรับวันนี้เดี๋ยว พี่ขอตัวกินจริงจังก่อนแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันให้ด้วยนะจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะสำหรับวันนี้ นี่ลาจากกันไปด้วยภาพยำยั่วๆนะจ๊ะ ที่ดี นี่ นี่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  ยั่วๆจ้ะ บ๊ายบาย